สวัสดีพ่อแม่ทุกท่านด้วยนะพี่เชคออกซิเจนหายใจทุกคนเลยนะครับนะวันนี้ครับ มาอยู่กับผมนะวันนี้ผมก็ หนึ่ง part 3เลยนะครับ part แรกดิเพราะว่า part 1กับ part 2เนี่ยอธิบายก่อนว่าผม อัดไปแล้ว อยู่ๆไฟล์ก็ดัน เสียครับนะ ก็เลยต้องมานั่งอัดใหม่นะนี่หมวดJurassiCraftนะครับนะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาตัดไม้ทำคอกไก่กันก่อนนะครับ ไม้ก่อน ไม้ก่อน โอเค ถ้าเสียงไม่เบาของไปด้วยนะก็คลิปก่อนเขาบอกว่าพี่ครับไม่เบาเกินครับเฮ้ยไม่ใช่ไม่เสียงดังเกินครับก็เลยเบานิดนึงนะ เบาให้เลยนะ วันนี้ผมว่าจะมา เคลียร์พื้นที่ทำฟาร์มครับนะ ด้วยกันด้วยกันคือไม้ขาดแคลนครับเดี๋ยวไม้เสร็จก็ไปลงเหมืองเนาะ นะ ไม้ช่วงนี้ขาดแคลนแน่นอน โอเค เดี๋ยวนี้เราโอ้ยเดี๋ยวครับก่อน ครับตุน เอามาสัก10 20 56 พันโอ้ยเหลือเฟือครับ56 พันเหลือเฟือ เดี๋ยวผมปักเข้าไปที่บ้านก่อน นะครับ เผื่อมีตัวอะไรมาเกิด ไม่อยากให้มันเกิด แล้วตรงนี้อันนึงครับโอเค เราไปขุดแร่กันเลยดีกว่า อธิบายก่อนครับว่าทำไมไฟมันเสียคือตอนนั้นอะไฟดับครับและ อัดอยู่พอดีจะไม่ตัดต่อคลิป สรุปครับมาที ไฟคุณไม่ทำงานกรุณา มาใช้ไม้พลักสไปเดอร์ ตาย ไป นะครับก็เลยต้องมานั่งอัดไฟล์หมด ก็ไม่เป็นไร เพื่อคุณผู้ชมครับ อุ้ยเหล็ก ไม่โต เหล็กเยอะไปไหนอู้เหล็กแล้ว เขาก่อน ผมไม่สว่าง โอ้โหเหล็ก แม่เจ้า เหล็กเยอะขนาดนี้ขอขุดหน่อย เหล็กเยอะ เหล็กเยอะ เหล็กเยอะก็ขุดไปครับ รอเลย พอดีผมน่าจะหาลงเหมืองยาวๆครับนะ คุณผู้ชมมองไม่เห็น เดี๋ยวปรับเสียงเพิ่มมันก็ได้เอา ว่าคุณดีนะ โอเคก็ไม่เล็กเท่าไหร่นี่หว่า ขุด ได้เหล็กเยอะครับเหล็กนะ นี่2 อัน โอ้เหล็กนะ ตอนนี้ปรับตรงนี้ไปก่อนนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีจริงสไปเดอร์แถวนี้แสดงว่าต้องมี monster มอนเตอร์นี่ครับ เสียงจากทางนี้ เดี๋ยวเอาขุดเหล็กให้หมดก่อน เหล็กเยอะเหล็กเยอะ มันต้องมี monster แถวนี้ เดี๋ยวเรา ขุด อะไรอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เราคิดว่าฟอสซิลครับ ฟอสซิลต้องใช้ลูกขุด เดี๋ยวเราขุดไม่ได้ มันต้องมี monster แถวนี้ดิ นี่ไงอะไรอีกแล้ว ขโมยน้ำไหม นี่อะไร อ๋อ งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนครับ โอเคก็ครับ มีทางไปไหม ไม่มีทางไปนี่หว่า มาโผล่ทางนี้ ก็ทำก็มันไม่ค่อยลึกเท่าไหร่ มืดเลยว่ะ โอเค ผ่านไปก่อนก็แล้วกัน โอเค อีกหลังก่อน โอเคได้ไป20 ก้อนเนี่ย ทำฟาร์มได้เลยนะคลิปหน้านะ เฮ้ย action โปรแกรม action นี้มันก็ไม่เด็กเท่าไหร่ นะครับ โอ้ยดีกว่าทุกเรื่องดีกว่า เผื่อลงทาง นี่ตามไฟกลับบ้านถูก10 ก้อน 10 ก้อน จำไว้ครับการลงทางเราต้องตามไฟกลับบ้านนี่ ถึงบ้านพอดี โอเคเข้าบ้านกัน นี่ โอเค ใส่เตาเผาเผาเลย ระหว่างนี้ทำไมดี โอเคครับผมจะขุดก่อน โอเคก็ไม่อยากให้คลิปนานเกินนะ เท่าไหร่วะกี่นาทีแล้ว ไม่รู้กี่นาทีแล้วนะเดี๋ยว ได้ที่ขุดเล็กแล้วเดี๋ยวกลับไปขุดไอ้เจ้าฟอสซิลก่อน นะ ก็หมดนี่หมดแรกนะที่ผมเคยเล่นนะ ครั้งแรกเลยด้วยซ้ำนะที่ผมเคยเล่น เจ้า นะ โอเคมีที่ขุด นี่แหละไม่ต้องกลัวแล้ว นะ ปึ๊บ เอา มันคืออะไร What is this? โอ้ข้างบนเป็นน้ำแข็ง มาทำไมนี้ ไม่มีเสียง monster แถวนี้ เอ้ยคุณเล็กก็นี่ก่อนปุ๊บเผือกมา monster แถวนี้ ดูเหนียวว่ะ ถึงก็เดี๋ยวนี้ครับเดี๋ยวเราค่อยมาหากันนะเดี๋ยวผมก็รอเช้าก่อนกันแล้วค่อยไปสำรวจเลย เขาลูกนู้นครับเดี๋ยวพาไปนะ รอเช้าก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวกลับบ้านกันครับ คลิปนี้เราน่าจะ ไปสำรวจเขาลูกนู้นเสร็จนู่นลูกนู้นน่าจะจบคลิปไปเลยนะ ก็หมดไปสิครับเรื่องไงไม่เป็นเหมือนกันนะใครรู้นะเป็นไม่ข้างล่างหน่อยก็ได้นะครับนะ โอเค ส่วน minecraft PE นะ minecraft PE ก็ ยังไม่ได้หายไปไหนนะพอดีโทรศัพท์พังนะ โทรศัพท์พังครับก็ ขอหยุดไว้ก่อนแล้วกันนะ รอโทรศัพท์ซ่อมก่อนนะครับค่อยมาต่อกันนะระหว่างนี้เราจะแคสเจ้าเป็นสิครับยาวๆ ระเบิด อีกทีหนึ่ง อีกทีหนึ่ง สกิลกัน เอากระดูกเจ้าไม้ค่า อู้เจ็บเจ็บเจ็บ เอากระดูกเจ้าไม้ค่าก็จะไปทำฟาร์ม ปุ๊บ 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 กินก่อน เอาพระจันทร์ เฮ้ย มีพระจันทร์อ่ะ งั้นเดี๋ยวเรา เอาเลยพอสิแล้ว อ่ะ งั้นเราเล่นมาเยอะแล้วงั้นเรา เดี๋ยวเราไปสำรวจเขานั้นกันเลยดีกว่านะ ไป เลยดีกว่า โอเคเราจะวิ่งไปตรงนู้นยาวๆเลยนะครับนะ เฮ้ย มันเดียวพอ ว้า ตรงนี้แหละที่ผมเจอนะ ข้างบนเนี่ยจะมี monster เยอะเลย เชื่อผมดิ เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วครับ มันจะเป็นฟอสซิลเนาะ นี่กระดูกอันนี้อะไรของมันก็หมายรู้ กระดูก กระดูก กระดูก6 อัน Creeper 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 จะเอาเหรอมาเข้ามา เอาก็เข้ามา บุ้มเลยบุ้มบุ้ม ทีนี้ไม่บุ้ม โอ้ ได้ฟอสซิลมา อะไรอะ ฟอสซิลครับ นี่อะไร ปอกก้อย ฟอสซิล2 อัน เดี๋ยว part หน้าเราเข้ามาทำเครื่อง รางฟอสซิลกันเลยกันนะ เช้าแล้วเยี่ยม นะครับโอ้ ฟอสซิลเยอะเลย ฟอสซิลเยอะฟอสซิลเยอะ ซอมบี้ก็เยอะ โอเค เดี๋ยวงั้นเดี๋ยว เราจบคลิปไปแค่นี้ก่อนอู้อะไร ใครยิงมา พอมัดอู้ฟอสซิล คราวนี้ฟอสซิลเยอะ อ้าว ค้างโอเคครับ งั้นเดี๋ยวผมขอฟอสซิลอะไรเสร็จก่อนนะ โอเคงั้น part นี้ก็ขอลาไปก่อนก็แล้วกันนะครับนะเจอกัน part หน้าครับนะ part หน้าเดี๋ยวเราจะมาทำอะไรติดตามดูกันได้เลยนะครับนะงั้น part นี้ขอลาไปก่อนนะครับ เจอกัน part หน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย